เรามาดู อาหารเช้าแบบฝรั่งกันค่ะ ไข่ทอดนะคะ กับเบคอนค่ะวันนี้ เริ่มจากทอดไข่ คนละ2ใบก่อนค่ะ ไม่เน้นสวยนะคะ เน้น อร่อยก็พอค่ะ โรยเกลือนิดนึงนะคะ ของวันกับคุณสามีจะกินไม่เหมือนกันนะคะ ของวันกินแบบ ไม่ค่อยสุก ส่วนสามี สุกมากๆนะคะ <laughs> ทำคลิปที่ไร ไม่ค่อยได้ไข่หน้าตาดีเลยค่ะ ทำคลิปทีไรมันจะตื่นเต้นนะคะทุกคน มันเป็นคนที่ชอบประหยัดเวลาทุกอย่างนะคะ ตอนนี้มันมีพื้นที่เราก็เอาเบคอนลงเลยค่ะ เช่นกันนะคะ เบคอนวันก็ชอบแบบ แค่สุกแต่สามีชอบเกรียมๆค่ะ ไข่ของเราได้ที่แล้วนะคะ เพราะอีกนิดนึงก็ยังดี เหมือนจะเละไปหน่อยนะคะ เหมือนจะมาตูมไปหน่อย ของเราได้ที่แล้วค่ะทุกคน ลงเบคอนต่อนะคะ ไข่ของคุณสามีก็ได้ที่แล้วค่ะ เบคอนของวันชอบเท่านี้นะคะ แบบแค่เกรียมๆหอมๆกลิ่นไหม้นิดหน่อยค่ะ แต่ของสามีนี่คือตอนนี้เบาไฟไปแล้วนะคะ ต้องแบบแห้งๆกรอบๆค่ะ กินไม่เหมือนกันอยู่ไม่เหมือนกัน แต่ก็อยู่กันได้นะคะทุกคน ของเราสุกแล้วค่ะ ชอบแค่นี้ เดี๋ยวเราไปเติมผักสลัดเพิ่มนะคะ ส่วนอีกจานหนึ่งคือ ตอนนี้วันปิดไฟแล้วนะคะ เตาไฟฟ้ามันจะร้อนนานค่ะ ปล่อยให้เขาเกรียมๆกรอบๆนะคะ ตอนนี้เราไปเตรียมผักสลัดกันค่ะ ผักสลัดเราวันนี้นะคะ ก็เป็นแตงกวาสองสีค่ะ วันชอบจัดจานสลัดแบบผักเยอะๆนะคะ ปรากฏว่าสามีบอกว่ากินเหมือนวัวเลย <laughs> สามีจะเป็นคนที่กินแค่มะเขือเทศนะคะ ในตอนเช้าวันนี้ก็เลยไม่ใส่ผักใบเขียวนะคะ เอาเหลืองกระแดงไปก่อนค่ะ ครั้งแรกที่กินแตงกวาไอ้มะเขือเทศสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนรสชาติเป็นไง รสชาติก็เป็นมะเขือเทศนั่นแหละทุกคน ตอนนี้ก็รอกาแฟนะคะ อาหารเช้าง่ายๆของเราค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โต๊ะอาหารแบบฝรั่งเมนูง่ายๆของเรานะคะ กับเช้าวันนี้ กับดอกหญ้าที่สวีเดนเก็บมาปักแจกัน สวยมากๆเลยค่ะ ทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะ ทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เมนูเด็ดๆติดตามได้ที่นี่ ออกอากาศเวลาประมาณเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ